ในบทความที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มองผ่านพาราไดม์ทางรัฐประศาสนศาสตร์ ที่เขียนไว้โดยอาจารย์ประกรณ์ศิริประกอบ และก็อาจารย์สุภชัยยาวประภาสนะครับ ตีพิมพ์ใน วารสารสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เมื่อนานมาแล้วนะฮะ ก็ได้พูดถึง เรื่องของ บทบัญญัติ 10 ประการของออสบอนกับเกรเบอร์ที่ บอกไว้ในหนังสือ Reinventing Government: How the Entrepreneurial Spirit is Transforming the Public Sector ในปี 1992 นะครับ ซึ่งพูดถึงหน้าที่ของรัฐ 10 ประการก็แล้วกันนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พูดถึง Paradigm NPM หรือว่าแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่ ซึ่งได้รับความนิยมทั่วโลก ในการ ใช้เพื่อปฏิรูปการบริหารจัดการภาครัฐ ด้วยความมุ่งหวังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผล แล้วก็ให้บังเกิดความประหยัด ในการบริหารงานภาครัฐเพื่อให้บริการสาธารณะนะฮะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ย มีหน้าที่ 10 อย่างที่รัฐพึงทำ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมเคยกล่าวถึงไว้ใน EP ก่อนหน้าที่พูดถึงหลักการสำคัญ 10 ประการ ของออสบอนกับเกเบอร์ในหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ ในที่นี้ผมจะขอสรุป สั้นๆเช่นเดียวกันจาก บทความของท่านอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐประศาสนศาสตร์ทั้งสองท่านนะครับ หน้าที่อันแรกตามหนังสือเล่มนี้ก็คือ Catalytic Government นะครับ อันนี้หมายถึง รัฐเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ในการกำหนด และกำกับนโยบายโดยการถือหางเสือหรือ steering ให้หน่วยงานในรูปแบบอื่นเช่นภาคเอกชน ทำงานแทนนะครับ อันที่ 2 Community Owned Government หมายถึงรัฐที่เสริมพลังหรือ empower ให้ชุมชนเป็นผู้จัดบริการสาธารณะด้วยตนเอง พอชุมชนก็จะทราบปัญหาดีกว่า องค์การภาครัฐหรือหน่วยงานภาครัฐนะฮะ 3. Competitive Government หมายถึงรัฐที่ สร้างบรรยากาศ ให้เกิดการแข่งขันในการจัดบริการสาธารณะ เพื่อให้ภาครัฐตื่นตัวในการจัดบริการเมื่อมีคู่แข่ง โดย องค์การภาคเอกชนเองอาจจะเป็นคู่แข่งในการจัดบริการสาธารณะนะครับ 4. ก็จะเป็น Mission Driven Government หมายถึงภาครัฐจะต้องมีการกำหนดพันธกิจที่ชัดเจน และใช้พันธกิจเพื่อขับเคลื่อน หน่วยงานองค์การย่อยๆของระบบราชการนะ ซึ่งจะทำให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้นในการบริหารจัดการแทนที่ที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบเหมือนในอดีต 5. Result Oriented Government หมายถึง รัฐที่ให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่กำหนดออกมาเป็นตัวชี้วัด โดยเชื่อมโยงกับค่าตอบแทนหรือ incentive มากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับปัจจัยนำเข้าเหมือนกับการบริหารภาครัฐในยุคดั้งเดิมนะครับ 6. Customer Oriented Government คือรัฐที่มองประชาชน เป็นลูกค้าหรือผู้รับบริการ โดยการเสนอทางเลือกที่หลากหลาย รับฟังสิ่งที่ประชาชนต้องการ แล้วก็นำเอามาปรับปรุงการจัดบริการสาธารณะนะครับ 7. Enterprising Government หมายถึงรัฐที่ปรับตัวเอง เป็นเสมือนผู้ประกอบการแหละครับ โดยการให้ความสำคัญกับการหารายได้ผ่านการลงทุน และการเก็บค่าธรรมเนียม ให้ภาครัฐ แทนที่การใช้จ่ายงบประมาณให้หมดเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา 8. Anticipatory Government หมายถึงรัฐที่ให้ความสำคัญกับการคาดการณ์อนาคต และวางแผนระยะยาว โดยการป้องกันความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้น มีการนำเอาระบบการบริหารความเสี่ยงมาปรับใช้ เนื่องจากมันจะสามารถกำจัดปัญหาก่อนที่มันจะเกิด อันนี้คือแนวทางการจัดการความเสี่ยงนะครับ และใช้งบประมาณน้อยกว่าด้วย เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาทีไรมันก็มักจะใช้งบประมาณ ใช้เงินทองในการแก้ไขปัญหาเยอะ แต่ถ้าเราป้องกันก่อนเนี่ยบางทีงบประมาณที่จะใช้มันก็จะลดลงไป โดยมากก็จะเป็นแบบนั้นนะ Decentralized Government หมายถึงรัฐบาลที่กระจายอำนาจ โดยการให้อิสระกับหน่วยงานในการบริหารจัดการตนเอง และสร้างการมีส่วนร่วมคนในองค์การ ซึ่งจะนำไปสู่ผลการปฏิบัติงานที่ดีขึ้นนะครับ และ 10 Market Oriented Government คือรัฐผู้กำหนดกติกา โดยการออกกฎหมายระเบียบนโยบายอะไรต่างๆ ที่ใช้กลไกการตลาด back up ในการขับเคลื่อนสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับ Paradigm NPM ตามแนวคิดของท่านอาจารย์ประกรณ์ศิริประกอบอันเนี้ยได้รับการศึกษาเยอะมาก และองค์การภาครัฐไทยเองเนี่ยก็นำมาปรับใช้ โดยเรียนรู้เอาประสบการณ์ของหลากหลายประเทศ เช่นในประเทศสหรัฐอเมริกา ก็มีการใช้แนวทาง NPM เนี่ยมาปฏิรูประบบการบริหารภาครัฐในสมัยประธานาธิบดีบิลคลินตัน ผมคิดว่าเรื่อง NPM เนี่ยเป็นเรื่องที่เราคงต้องศึกษาเยอะนิดนึงนะครับ ในทำนองนึงเราก็จะไม่ลืมที่จะศึกษาพาราไดม์อื่นของรปศ เช่น Public Administration as Governance นะครับ เดี๋ยวค่อยๆนำมาคุยให้ฟังในโอกาสต่อๆไปครับ